สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดสาววัย 19 ดังทะลุฟ้าจากคลิป 5 วินาทีออกเสียงผิดชาติอริยังชอบรอยเตอร์รายงานเปิดตัวนักศึกษาหญิงชาวปากีสถานวัย 19 ปีผู้โด่งดังชั่วข้ามคืนและข้ามประเทศกลายเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในโลกโซเชียลจากคลิปสั้นๆเพียงแค่ 5 วินาทีด้วยคำพูดว่าพาวรีที่ผิดเพี้ยนจากคำว่าพาร์ตี้หรือปาร์ตี้ทำให้ผู้คนนำไปล้อเลียนทั้งในอินเดียและปากีสถานแม้สองประเทศเป็นคู่ปรับกันดานาเนียโมบินถ่ายคลิปวิดีโอนี้ระหว่างอยู่บนเทือกเขานาไทกาลีทางตอนเหนือของปากีสถานแล้วอัพลงในอินสตาแกรมเป็นภาพหนุ่มสาวกลุ่มหนึ่งกำลังสนุกสนานเปิดเพลงเต้นด้วยกันริมถนนโมบินถือกล้องถ่ายเซลฟี่อยู่ด้านหน้าโดยมีเพื่อนๆอยู่ข้างหลังพร้อมกับพูดเป็นภาษาอุนดูว่านี่คือรถของเรานี่คือพวกเราและนี่คือที่ที่พวกเราจะพาวรีแต่โมบินไม่รู้ว่าตนเองออกเสียงคำว่าพาวตี้ผิดเป็นพาวรีทำให้ชาวเอเชียใต้ที่พูดภาษาอังกฤษสำเนียงตะวันตกขบขันคลิปนี้ยังโด่งดังทันทีทั้งในอินเดียและปากีสถานอีกทั้งเกิดกระแสแฮชแท็กในสื่อสังคมออนไลน์มีคนเข้ามาชมหลายร้อยล้านคนและมีคนนำไปลอกเลียนแบบมากมายโมบินกล่าวว่าไม่ได้ตั้งใจอัปโหลดตั้งแต่แรกเพราะเป็นเพียงคลิปวิดีโอแบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายมากนักแต่ต้องประหลาดใจที่คลิปนี้เป็นไวรัลอย่างรวดเร็วในโลกออนไลน์คำว่าปารีกลายเป็นคำที่ตำรวจอินเดียและคณะกรรมาธิการเพื่อสตรีเดลีนำมาใช้ในสื่อสังคมออนไลน์ไปแล้วในคลิปหนึ่งทหารอินเดียลาดตระเวนบนเทือกเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะและเปล่งเสียงว่านี่คือเรานี่คือปืนของเราและตรงนี้คือที่ที่เรากำลังลาดตระเวนส่วนนักแสดงบอลิวูดรันเวียซิงและทีปิกาปาทุโกนก็ทำคลิปล้อเลียนโมบินเช่นกันด้านบริษัทขายนมอามูลจับกระแสฮิตนำมาผลิตเป็นโฆษณานี่คือชาของเราโดยมีภาพการ์ตูนสาวๆรับประทานขนมปังกับชาแม้แต่นักการเมืองก็เกาะกระแสด้วยหัวหน้าพรรคภารติยะชนตะนำไปใช้ในการหาเสียงขณะที่โมบินกล่าวว่าเป็นเกียรติและปลาบปลื้มกับความรักข้ามพรมแดนอินเดียและปากีสถานต่างมีอาวุธนิวเคลียร์กันทั้งคู่และมีการต่อสู้กัน 3 ครั้งและความสัมพันธ์ตึงเครียดมาตลอดนับตั้งแต่ประกาศเอกราชในปี 2490 ต่างฝ่ายต่างประกาศว่ามีอธิปไตยเหนือดินแดนทางเหนือของแคชเมียร์ซึ่งทั้งสองฝ่ายมีสิทธิ์ครอบครองบางส่วนแต่กลับอ้างอธิปไตยในพื้นที่ดังกล่าวทั้งหมดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วกองทัพทั้งสองฝ่ายออกแถลงการร่วมซึ่งไม่ค่อยเกิดขึ้นบ่อยนักโดยทั้งสองประเทศตกลงที่จะเฝ้าสังเกตการหยุดยิงตามพรมแดนแคชเมียร์ซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทหลังจากเกิดการยิงปะทะกันหลายร้อยครั้งในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาโมบินกล่าวว่าตั้งแต่คลิปไวรัลตนได้รับการติดต่อให้เป็นนักแสดงและนางแบบรวมทั้งโฆษณาสินค้าแต่ตนต้องการร่วมงานกับหน่วยงานกระทรวงการต่างประเทศปากีสถานมากกว่าขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ